ประกาศกรมเจ้าท่า ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2567 เป็นต้นไป กองมาตรฐานคนประจำเรือกรมเจ้าท่าจะออกใบแจ้งหนี้ ใบสั่งเก็บเงิน และใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับชำระค่าธรรมเนียมประกาศนียบัตร COP COE และการต่ออายุประกาศนียบัตร COC ตามข้อบังคับกรมเจ้าท่าเกี่ยวกับการสอบความรู้ของผู้ทำการในเรือเดินทะเลใกล้ฝั่งและระหว่างประเทศ พุทธศักราช 2565 STCW as amended ทั้งนี้ท่านสามารถยื่นชำระเงินค่าธรรมเนียมดังกล่าวได้ที่เคาน์เตอร์ของธนาคารทุกแห่ง ตู้ ATM Internet Banking Mobile Application เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายสอบความรู้ 02-233-1311-8 ต่อ 1202 ในวันและเวลาราชการ